สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงผลงานนะคะ ตามกฎหมายนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ดิฉันได้ให้นโยบายนะคะกับท่านผู้บริหารกระทรวงนะคะ ตลอดจนส่วนทั้งในภายในและก็ส่วนภูมิภาคนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรา ฉันเองแล้วก็รัฐบาลนะคะ เราทำงานภายใต้กรอบเวลาที่มีอยู่สี่เดือนแล้วก็มีอยู่จำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเร่งและก็เป็นปักหมุดอย่างแรกก็คือดูเรื่องของความเดือดร้อน แล้วก็ความเร่งด่วนในปัญหาเฉพาะหน้าที่จะต้องแก้นะคะ เพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ยที่เรา concern ก็คือเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะคะ ที่ระหว่างเรามีเหตุการณ์ที่ทุกท่านคงทราบดีในเรื่องของระหว่างไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้แรงงานกัมพูชาที่อยู่ในระบบของเราเนี่ย หายออกไปจากระบบเนี่ยเป็นหลักแสนคนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะทำยังไงที่จะมาเติมเต็มแรงงานที่ขาดหายไปอย่างเร่งด่วนนะคะหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำ เอ็ม โอ ยู กับศรีลังกา อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะได้มีการทำ